กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับชาว The Ragnarok ครับวันนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปไกด์นะครับในส่วนของอาชีพของ Knight ครับแรกๆนะครับเราควรที่จะอัพ status อะไรก่อน และเราควรที่จะอัพ skill อะไรก่อน และเล่นแบบไหนก่อนนะครับถึงจะเวลไปง่ายที่สุดนะครับผมในอาชีพของ Knight ซึ่งสายอาชีพ Swordsman เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือ Knight กับ Crusader แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย Crusader นะครับ คือเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสายอาชีพ Crusader ได้นั่นเองนะครับผมต้องรอ patch หน้านะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ อันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคนที่อยากจะได้ไกด์ในส่วนของ Crusader นะครับถ้าใครคิดว่านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย ใครที่ชอบเล่นเกม ใครที่ชอบปล่อยบอทจอ อย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UG Phone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UG Phone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละครับเริ่มแรกนะครับขอพูดในเรื่องของค่า status ก่อน ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเนี่ยก็คือเราจะใช้ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีและก็ damage นะครับก็คือเราจะไปลง AGI นะครับนำนะแล้วก็บวกด้วย strength นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสายแรกนะครับ แต่สายที่2เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะไปเล่นในส่วนของทำ damage skill นะครับเพราะว่าภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของ skill bash นะครับผมในคลาสแรกเนี่ยจะหากินได้แบบค่อนข้างง่าย แล้วก็หากินในคลาส2ได้ด้วยเหมือนกันครับ เราก็จะไปลงในส่วนของ strength นะครับผมเป็นหลักนะ strength ก็จะไปบวก luck ด้วยเหมือนกันครับ เพื่อที่จะเอาค่า cri นะครับผมมันไม่ได้แบ่งว่าเราเนี่ยจะเล่นในความเร็วในการโจมตี แล้วก็เล่น cri ใน cri อะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเล่นในส่วนของ Knight หอกอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ร่วม skill กันได้ครับ ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับภาคนี้เลยนะครับผม skill ช่วงที่เราเป็นคลาสแรกนะครับ สิ่งที่เราจะหากินจริงๆเนี่ยสำหรับ Knight เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Knight หอกในดาบนะครับผมก็หนึ่งก็คือ bash ครับ skill bash ครับอัพให้เต็มเลยนะครับผม skill bash ครับอัพให้เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็คือ skill หากินของเรานะเอาให้เต็ม 10 เลย skill ที่2นะครับก็คือเอา1 point ครับมาอัพ stun มอนด้วยครับ stun คนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วทั้ง PVE PVP นะครับและ skill ต่อไปครับเราก็จะเลือกอาวุธมือเดียว หรืออาวุธ 2 มือนะครับผมอันนี้เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วถ้าเท้าความนะครับเท้าความเลยนะอันนี้ก็คือปูพื้นฐานเลยเราอยากจะรู้ว่าดาบมือเดียวหรือดาบ2มือหรือหอก2มืออะไรแบบนี้ครับโจมตีกับมอนประเภทแบบไหนให้เรานะครับกดที่ตัวเครื่องหมายนะครับตกใจแบบนี้นะแล้วก็กดไปที่ช่องแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหอกมือเดียวนะครับผมเห็นไหมหอกมือเดียวเนี่ยจะตีมอนขนาดใหญ่เข้าครับและหอก2มือก็จะตีมอนขนาดใหญ่เข้าเหมือนกันครับผมก็เราก็เห็นแล้วนะครับก็สรุปง่ายๆเลยก็ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ย ทำ ทั้ง2ประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเดียวหรือ2มือนะครับถ้าเราเล่นดาบนะเพราะว่าเพื่อที่จะเอาไป balance นะครับเอาไป balance ในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมเรามาดู skill ต่อครับผม skill ที่เรานะครับจะอัพนะในช่วงคลาสแรกก็อย่างที่ผมบอกครับอันนี้เต็มนะครับอัพนี่แล้วก็ในส่วนของดาบมือเดียวหรือดาบ2มือนะครับเพื่อนๆก็พากันเลือกเอาเองนะครับตรงนี้นะเราจะเป็นต้องไปตีพวกมอนขนาดกลางนะครับเอาไว้ฟาร์มช่วงแรกๆนะประมาณนั้นนะครับและ skill หลักๆนะครับก็คือ passive นะครับที่เราจะต้องอัพให้เต็มก็คือ skill นี้ครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยก็คือ HP เวลาเราต่ำกว่า 30% นะครับมันจะลดค่าความเสียหายของเราลงนะครับ 30% นะโอเคไหมครับอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราแบบว่าถึกได้นะครับไปฟาร์มในดันหอคอยได้นะครับผมโดนมอนลุมเนี่ยเราก็จะถึกขึ้นช่วงเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 30% นะครับก็อัพนะครับในส่วนของ Provoke นะครับ1 point นะครับผมและก็ Endure 1 point นะเพื่อเป็นทางผ่านมาให้อัพ passive นะครับต่อมาเนี่ยแต้มเราก็จะเหลือใช่ไหมครับแต้มเราเหลือเนี่ยเราอาจจะมาอัพในส่วนของฟื้นฟู HP ก็ได้นะครับผมอัพแม่นังเบรกแค่1นะแม่นังเบรกเนี่ยไม่ได้แรงอะไรนะครับภาคนี้นะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยคลาสที่2นะครับก็อย่างที่บอกครับคลาสที่2เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะเล่นดาบหรือหอกนะครับแนะนำว่าให้เราเล่นดาบดีกว่านะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วแหละหอกค่อนข้างยากนะครับช่วงแรกๆนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ดาบไปก่อนนะครับหอกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันในช่วงแบบว่าเก่งๆก่อนนะครับเพราะว่ามันตีมอนแค่มอนขนาดใหญ่เข้า 100% เนาะ skill แรกครับที่เราจะอัพนะครับก็คือ ถ้าเราเล่นนะครับ1ก็คือขี่ไก่นะครับผม2ก็คือ Bandit Spear ครับซึ่ง Bandit Spear เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ combo กับ skill Bash นะครับซึ่งมันจะหากินได้แบบทั้ง2เลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับผมและ skill พุ่งนะครับเอา1 point ก็พอนะครับผมเอาไว้พุ่งใส่มอนหรือว่าพุ่งใส่คนไว้ PVP ก็ได้นะครับผมแต่และทีนี้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นหอกนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นหอกนะก็เพื่อนๆนะครับเล่นหอกเนี่ยต้องมาแบบนี้ครับอัพขี่ไก่นะครับ อัพขี่ไก่1แล้วก็มา หอกนะครับผมpassive ของหอกนะแล้วจากนั้นนะครับก็มาต่อเลยครับมาต่อเลยครับหอกเนี่ยจะอยู่ที่ skill สุดท้ายครับผม skill นี้เลยครับ มันคือสกิลปาหอกครับที่เป็นสกิลหากินนะสกิลนี้จะเป็นสกิลเพียนะครับผมจะไม่แรงนะผมบอกไว้ก่อนถ้าช่วงแรกๆจะไม่แรงเลยนะครับเพราะว่าของเรายังไม่มีการ์ดอะไรเรายังไม่ยัดนะครับมันจะไม่แรงเลยซึ่งถ้าเทียบกันกับ Bandit Spear นะครับ Bandit Spear เนี่ยจะหากินได้ง่ายมากกว่านะช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าให้เราอัพมาเส้นทางของ Bandit Spear นะครับก่อนนะแล้วก็สกิลพุ่งนะครับ point เราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ point เรายังไม่เยอะแต่ถ้าใครเล่นดาบอยากจะได้สายความเร็วนะครับถ้าใครนะเล่นสายความเร็วนะความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็อัพนะครับสกิล passive ของดาบนะดาบมือเดียวหรือดาบ2มือนะครับอัพ passive เพื่อเพิ่มความเร็วนะครับ ASPD ให้กับ ตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็คือสายอาชีพ Knight นะครับที่เราจะอัพนะผมแนะนำเลยนะครับอย่างที่ผมเล่นนะผมลองมาหมดแล้วนะครับในส่วนของหอกเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็คือเบามากนะครับแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับให้เราเนี่ยหาของทำตัวไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนหอกที่หลังก็ได้นะครับซึ่งมันเบาจริงๆสกิลที่มันจะหากินได้จริงๆนะครับของ Knight เนี่ยณช่วงเริ่มต้นก็คือ Bandit Spear ครับอันนี้คือหากินได้นะครับแล้วก็เอามา combo นะครับ กับตัวของ Bash นะครับผมนี่สกิล Bash นะสกิลที่เราจะใช้ auto นะครับก็จะมีแค่2สกิลนะเพื่อนๆนะมีแค่2สกิลเท่านั้นนะครับเราอาจจะเอาพุ่งออกก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือสกิลปล่อย auto นะก็คือจะมีแค่ Bash กับ Bandit Spear นะครับที่ใช้หากินนะและ2สกิลนี้นะครับเป็นตัวที่ทำ damage แบบแต่ถ้าเราทำตัวนะอาจจะ one hit เลยนะครับเวลาเราฟาร์มมอนเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเห็นไหม damage และ Bandit Spear เนี่ยติด cri ด้วยเห็นไหมครับ cri ออกด้วยนะเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับอาชีพนี้ถือว่าถ้าเราทำตัวดีๆนะครับและหาของใส่เนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับทั้ง Bandit Spear แล้วก็ Bash นะอันนี้เนี่ยหากินได้เลยนะครับซึ่ง Bandit Spear เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในส่วนของการตีหมู่ครับเวลาเราลงหอคอยนะเวลาเราไปตีมอนหมู่อย่างนี้ครับผมมันจะช่วยอะไรให้เราได้เยอะมากๆนะครับผมนี่นะมอนมันเลเวล45นะมันเกินผมมันอาจจะตีแบบว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผม อันนี้มอนหมู่นะเดี๋ยวจะขอ test แบบมอนหมู่นะครับขอหันมุมกล้องหน่อยละกันนะครับผมนี่นะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะหากินกับ Bash แล้วก็ Bandit Spear นะครับ Bandit Spear เนี่ยเอาไว้ตีหมู่นะครับผมประมาณนั้น นี่ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเล่นได้นะเล่นได้นะครับแล้วก็ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ Bandit Spear ได้ติด cri ด้วยเห็นไหมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ ประมาณนี้อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำของนะครับยังไม่ได้ยัดกงยัดการ์ดอะไรนะทีนี้ของสวมใส่นะครับของสวมใส่เนี่ยผมยังไม่ได้หามานะคือของสวมใส่เอาง่ายๆครับผมหลักๆเลยนะครับทำไมผมถึงเน้นในส่วนของ Bandit Spear กับ Bash นะครับเพราะว่ามันจงใจนะครับภาคนี้นะจงใจให้ใช้2สกิลนี้จริงๆเพราะว่ามันจะมีแหวนที่ช่วยนะครับเพิ่ม damage ให้สกิลนี้นะครับอ่ะ ให้ skill นี้ยังไงครับผมเรามาดูกันครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถนะครับเอาแต้มนะครับไปแลกได้โดยแต้มที่เราลงนะครับผมนี่นะเราจะสามารถเลือกกล่องนะครับแหวนแต้มนี้เนี่ยเราได้จากหอคอยครับยิ่งเราลงหอคอยเราจะเก็บแต้มตรงนี้ได้ แล้วเราเอามาเลือกเลยนะครับอ่ะแหวนแรกนะครับที่เราจะต้องใส่จริงๆหนึ่งก็คือเป็นแหวนนี้เลยครับแหวนนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ของ Bash ขึ้น 30% และบวกให้1เลเวลนะครับเราก็จะประหยัด skill point ด้วยใช่ไหมเราก็จะอัพ skill point แค่9นะครับเราไม่ต้องอัพเต็ม 10 แล้วใส่แหวนนี้เข้าไปมันก็จะกลายเป็น 10นะครับแล้ว damage ที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คือ 30% นั่นเองนะครับแหวนที่2เนี่ยจะเป็นแหวนชิ้นนี้นะครับให้ใส่ทั้ง2ข้างเลยนะครับเพราะว่าเราจะหากินทั้ง2 skill แหวนนี้เนี่ยจะให้ damage ของ Bandit Spear เพิ่มขึ้นอีก 50% ครับเห็นไหมครับทำไม2 skill นี้ถึงมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับสาย Knight ซึ่งเหมือนเกมอะจงใจนะครับให้ Knight เนี่ยเล่นสายนี้เอาง่ายๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็คือของสวมใส่นะก็ไปหาสีแดงสีอะไรใส่นะครับแต่ประดับอย่างที่ผมบอกแหละหลักๆเลยนะครับทีนี้ในเรื่องของการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยเราจะใส่อะไรใช่ไหมสำหรับอาวุธครับ อ่ะผมจะไล่แบบนี้เลยละกันนะครับผมอาวุธเนี่ยเราไปเล่นในส่วนของ1ก็คือ Strength นะครับและก็ Luck เพราะว่าการเล่น Bash กับ Bandit Spear เนี่ยผมจะเล่นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะผมจะลงแค่ Strength นะครับแล้วก็ Luck แค่นี้เองนะครับผมจะเอา Strength นำแล้วก็ Luck ตามนะครับ2ต่อ1หน่วยก็ได้นะครับหรือ3ต่อ1หน่วยก็ได้แล้วแต่เรานะครับตรงนี้นะไม่ผิดนะครับผมโอเคทีนี้นะครับการ์ด ก็หลักๆเลยนะครับที่เราจะต้องไปลงก็คือพวก Strength แล้วก็ Luck หรือ ATK นะครับแค่นี้เองเราจะต้องลงแค่นี้นะครับพวกของสวมใส่นอกเหนือจาก damage ก็คือพวกค่า VIT ค่า DEF นะครับประมาณนั้นโอเคนะครับมดแดงนะครับใส่ได้นะมดแดงนะครับมดแดงใส่ได้ก็คือจะได้ ATK บวก5นะครับอันนี้ก็ใส่ได้นะหมาป่าก็ใส่ได้นะครับจะได้ ATK บวก5แล้วก็ cri บวก1นะครับอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะถ้าเราหาการ์ดอย่างอื่นไม่ได้นะครับการ์ดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีประโยชน์ก็อย่าเพิ่งเอาไปย่อยทิ้งนะครับการ์ดนี้และการ์ดหลักๆนะครับที่อยากจะให้ใส่จริงๆเนี่ยสำหรับ Knight ก็คือ Golem ครับ Golem เนี่ยมันจะได้ ATK บวก5แล้วก็ DEF บวก2ก็คือค่าแบบโคตรคุ้มเลยนะครับอันนี้ก็คือคุ้มจริงๆนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับคือคุ้มจริงๆโอเคครับต่อมานะครับผมก็อยากจะไล่การ์ดที่เป็น rank ต่ำๆนะครับผมไม่อยากจะไปเอา rank สูงๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอื้อมถึงยากนะครับถ้าเราไม่เติมจริงนะสำหรับอาวุธครับอาวุธเนี่ยหลักๆเลยนะครับที่อยากจะให้ดูนะก็คือการ์ด class A นะครับก็คือการ์ดนี้เนี่ยมันจะได้ Strength บวก1แล้วก็ ATK บวก3อันนี้ก็จะคุ้มมากนะครับแล้วก็เข้ากับสายเราจริงๆนะครับถ้าเราเล่นนะก็อย่าลืมนะครับถ้าเห็นการ์ดนี้ก็นำมาอัปเกรดได้นะครับเป็น1ดาว2ดาวก็แล้วแต่ความสามารถหรือว่าจะไปฟาร์มวัตถุดิบแล้วก็เอามาผสมเป็นการ์ดก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะแล้วก็การ์ดแหวนนะครับอีกการ์ดหนึ่งนะอันนี้ก็คืออยากจะแนะนำนะครับสำหรับ Knight นะครับผมอันนี้เนี่ยได้ Strength ตั้งบวก2เลยนะเป็นการ์ด class E ที่หาได้ง่ายมากๆนะครับถ้าเราผสมขึ้นมานะพยายามเอามาบวกนะครับดาวให้มันขึ้นนะครับผมบวกดาวขึ้นนะเราจะได้ Strength เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ damage เราก็จะได้แรงๆนะครับนะแล้วก็ และอีกการ์ดหนึ่งครับที่เราขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับสำหรับการ์ด class A เลยนะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราเก็บเพชรได้นะ ก็ไปดึงที่ตลาดได้นะครับสำหรับการ์ดนี้ซึ่งมันจะให้ค่า crit rate นะครับมาตั้งบวก6นะ อันนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ แต่มันใส่อาวุธอะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ซีเรียสอะ ATK เราเยอะอะเราก็ยัดการ์ดตัวนี้เข้าไปได้เพราะว่า cri ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าเราได้ crit rate มาเพิ่มมาบวก 6 นี่ cri เราก็จะติดบ่อยมากขึ้นนะครับ เวลาเรา bash หรือว่า Bandit Spear นั่นเองนะครับผมสำหรับ Moonlight นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ทุกคนต้องใส่อยู่แล้วนะครับ การ์ดนี้นะหามาใส่ให้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับการ์ดเนี่ยผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าการ์ด rank สูงๆเนี่ยเราค่อนข้างหายากอยู่แล้วใช่ไหมผมจะอธิบายในส่วนของแบบว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ก็คือการ์ด rank ต่ำๆหามาใส่เลยนะครับ อะไรที่มันได้ Strength แล้วก็ค่า luck นะครับ ก็จะเหมาะกับสาย bash นะประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับให้เล่นสายนี้นะ เพราะว่าหอกเนี่ยผมลองดูแล้วนะครับ มันเล่นไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะ คือหอกช่วงแรกเนี่ยคือเบามากนะครับ สาย bash กับ Bandit Spear เนี่ยมันมีในส่วนของแหวนช่วยไงครับ มันก็เลยแบบฟาร์มง่ายนะครับ โอเค ถ้าคิดว่านะครับเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ